สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กนะคะ วันนี้พาทุกท่านมากินพิซซ่าแต่เพื่อนคะแม่ตุ๊กมาเจอต้นมะไฟต้นหนึ่ง ซึ่งต้นมะไฟต้นนี้ ดกธรรมดาไม่ได้นะ ต้องเรียกว่าโคตรดก เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู แทนแทนแทนให้ดูนะคะ อันนี้เขาปลูกไว้เป็นสวนหย่อมนะคะ ได้ทั้งร่ม แถมยังได้กินอีกอะแต่แม่ตุ๊กไม่แน่ใจนะ เวลาเขาสุกอะ เขาจะมีเมล็ดข้างในไหมแม่ตุ๊กเคยถามเขานะ ตอนที่มันติดดกๆจริงๆอะมันไม่มีเมล็ด เพื่อนดูสิ ขอเด็ดดูสักลูกไหมอะ ขอเด็ดดูสักลูกเนาะ เพื่อดูว่าด้านในมันมีไหมเอาไปสักลูกหนึ่ง <laughs> ดูค่ะ ความดกของเขาอุ้ย อยู่กับพื้นเลยค่ะ อยู่กับพื้นนี่สุดยอดเลยค่ะ อันนี้เขา ปลูกไว้เพื่อประดับ แล้วอย่างหนึ่งไม่ต้องไม่แน่ใจว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะคะ ดูนะคะอุ้ย ขึ้นเป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะนะคะโอ้โหถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูด้านบนนะ ด้านบนถ้าเกิดว่าอันเนี้ย มันน่าจะติดเยอะกว่านี้เนาะ อู้ด้านบนนี่กิ่งมันยังเล็กไง กิ่งมันยังเล็กมันเลยไม่มีติดเยอะ แต่ถ้ามันกิ่งใหญ่แม่ตุ๊กคิดว่ามันคงจะเป็นพวงพุ่มเลยเนาะเป็นพวงเป็นพุ่มอันนี้ดูสิ แล้วใบของเขาค่อนข้างที่จะ ทึบด้วยเราอยากมีอยู่ที่หน้าบ้านอย่างนี้เนาะเซรีน่าเนาะเป็นร่มข้างบ้านนี่น่าจะดีมากเลย โอ้โห ถูกใจมากเลยค่ะ มาทีไรนี่อดที่จะดูไม่ได้อดที่จะถ่ายรูปเขาไม่ได้เลยนะคะ ช่วงที่ว่าลูกเขาเหลืองๆแม่ตุ๊กก็เคยมาเห็นนะเพราะมาทานพิซซ่าที่นี่บ่อยพิซซ่าดูที่ร้านเขานะคะ เป็นพิซซ่าเตาฟืนเดี๋ยวแม่ตุ๊กซูมให้ดูนะ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อยู่นี่นะ พิซซ่าบิ๊กเตาฟืน นะคะ นี่เลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะ พิษณุโลกนะคะ นี่เลย โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะแม่ตุ๊กก็จะถ่ายเดินพาเพื่อนๆเดินอ้อมเดินรอบ แล้วก็จะขออนุญาตจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่รับชมฝากเพื่อนๆทุกท่านเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะแม่ตุ๊กก็จะทำหน้าที่การเป็นยูทูบเบอร์ให้ดีที่สุดค่ะ นะคะนี่ค่ะ ดกไหม